สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า มาฝากกันค่ะ จัดเต็มมาให้กันอีกเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนา ที่งวดที่แล้วเข้าเต็มๆกับเลขสามตัว งวดนี้คอหวยไม่ควรพลาดมาตามเลขเด็ดแม่นๆที่รวบรวมไว้ให้คุณที่เดียว เพื่อให้เหล่าคอหวยลาวไม่พลาดเลขเด็ดแม่นๆ เข้าเกือบทุกงวด ขอบอกก่อนนะคะ ว่างวดที่ผ่านมาแตกแล้วสามตัวเต็มๆค่ะซึ่งวันนี้เราก็ไม่พลาดที่จะนำความปังมาให้สมาชิกทุกท่านได้ร่วมกันรับทรัพย์อย่างแน่นอน วันนี้เราก็มีแนวทางเด็ดๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันแบบจุกๆ จะมีเลขอะไรกันบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เลขตารางมีหมายเลข สอง สาม แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก ค่ะ เด่นหมายเลขสอง รองหมายเลขสาม จับคู่สองตัวเด่นมีหมายเลข สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง สอง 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 เก้า สอง แปด สอง หก ค่ะ จับคู่สามตัวเด่นมีหมายเลข สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง ห้า สอง สาม แปด สาม สี่ ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถนำเลขที่ชอบในตารางมาจับคู่วินกันได้เลยนะคะ และช่วงนี้นะคะ ให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าหวยลาวพัฒนามาแรงมากๆค่ะ แนวทางอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มแนวทางเลขเด็ดเลขดังนะคะ ที่เรานะคะได้รวบรวมแนวทางเด็ดๆมาให้คุณผู้ชม เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหวยค่ะ สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวทางจากการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนา เพื่อนำมาให้คุณผู้ชมได้พิจารณาในการเลือกซื้อ ยังไงขอให้ทุกคนใช้สติในการเลือกซื้อกันด้วยนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆแนวทางเด็ดๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ